เราจะทำการ test กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก่อนนะครับ เราจะออกจากที่จอดรถนะครับ เราก็สามารถนะครับเข้าไปที่แอปตัวนี้ได้เลยครับ สามร้อยหกสิบ องศาครับมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับในส่วนของด้านหน้านะครับ นะครับ เส้นหักตามวงเลี้ยวด้วยครับท่านผู้ชมครับ ปลอดภัยแม่นยำแน่นอนครับ นี่ฮะ นะครับ เราสามารถในกดเช็คได้เลยครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ ซ้ายขวา นะครับ มุมล้อซ้ายขวานะครับ ด้านหน้าแบบ wide screen นะครับ ติ๊กถอยหลังครับ ตัด auto เลยครับ มีเส้นกะระยะเรียบร้อยครับ แล้วก็สามารถกดเช็คได้เลยครับ ทุกมุมมองครับ ปลอดภัยแม่นยำแน่นอนครับ นะครับ เดินหน้านะครับ ไปต่อครับนี่ฮะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ ครับปลอดภัยแม่นยำทีเดียวครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ของ Sony นะครับ เลนส์นี้ชัดมากเลยครับนี่ฮะขอบฟุตบาทนะครับ เราจะเห็นได้เลยนะฮะนี่ครับ จะเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เลยนะครับ เป็นทั้ง สอง ดี และ สาม ดี นะครับ เนี่ยสามารถนะครับ หมุนเช็คได้เลยครับ ซ้ายขวานะครับ เนี่ย เช็คได้เลย รอบคันเลยครับ ปลอดภัยแม่นยำทีเดียวครับ โอเค back กลับครับ ที่สำคัญก็คือจะมีกล้องรอบคันด้วยสามารถ test ได้อ่าโอเค เดี๋ยวเราค่อยดูต่อ อ่าคันนี้นะครับ ก็ทำการติดตั้งกล้องรอบคันด้วยนะครับนี่ฮะเข้ารูปเลยครับ นะครับตัวนี้บริเวณกระจกมองข้างนะครับ โอเค โอเคครับ ในส่วนกระจกมองข้างด้านขวานะครับเนี่ยแล้วก็ใส่เจาะใส่กล้องรอบคันเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะบริเวณนี้นะครับโอเคครับของโลโก้เบนซ์ด้านหน้านะครับเนี่ยเราก็ติดตั้งกล้องรอบคันนะครับ แต่นี้จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะครับเนี่ยฮะเรียบร้อยครับ นี้เราก็ทำการ calibrate กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ใน Mercedes Benz GLA สองห้าศูนย์ ครับ โอเคครับ GLA สองห้าศูนย์ นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับอ่าจุดแรกเลยนะครับ ด้านนี้ฮะ นี่จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็ที่มุมกระจกนะครับ ซ้ายขวาเลยนะ อ่า เนี่ยปลอดภัยแม่นยำแน่นอน แล้วก็ด้านหลังสุดนะครับ อ่ามาเลยครับนี่ฮะ ด้านหลังสุดนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะ อ่าโอเค แล้วก็อีกหนึ่งจุดทางโน้นนะ โอเค กล้องรอบคันทั้งหมดจะมีทั้งหมดสี่จุดนะครับ โอเคครับ ก็ฝากเพื่อนๆสมาชิก Mercedes-Benz ทุกขับด้วยนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ สองหนึ่งสอง สองศูนย์เจ็ด GLA ซี แอล เอ นะครับ แล้วก็ จี แอล ซี นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็ ศูนย์หกสาม สี่เก้าแปด หกหนึ่งหกแปด ครับ รามอินทรานะครับ ระหว่าง ยี่สิบแปด กับ สามสิบ นะครับ Specialist Car Audio ครับ โอเคครับ